ไปผิดที่ มีตัวตามมากัดครับผม มีตัวมีตัว ไม่น่าจะ ตัวเล็กหรือเปล่า กัด อยู่แล้วครับผมอยู่แล้วครับผม อยู่ไหมฮะ โอ้โหอยู่แล้วครับผม อือหือ มาดูฮะจะมีไซส์หรือเปล่าครับผม อือหือ กัดใบพัดอีกแล้วครับผม อือ โอ้โห ฮ่ามีตัวแล้วครับผม เอาจนได้ครับผม น่าจะสองโลกว่านะฮะ ประมาณสองโลนะครับผม กัดใบพัดนะครับผม โอ้โห หมายนี้สงสัยมันชอบใบพัดครับผม นะฮะ เข้าเต็มเงี้ยงเลยครับผม เข้าโหนกแก้มนี้ รับประกันครับผมไม่มีหลุด นี่ฮะใบพัด อันนี้เป็น สแลดเบด หรือเปล่าครับผม ไม่แน่ใจ มาดูผลงานครับผม หลุดแล้วครับผม โลกว่าได้ฮะ โอ้ นี่ครับผม เหมือนเดิมฮะ คูบ้า เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย มาจับคู่กับคันนะฮะกระทิงดำกระทิงดำ Bison ครับผม สิบสองยี่สิบห้า งัดจังๆเลยครับผม คันแข็งโป๊กเลยครับผมเอาอยู่ฮะ โอเคครับผม มีแต้มอีกแล้วครับผม กับไม้ชะโด บ่อทรายเหมือนเดิมนะบ่อที่ทำให้คันหักนั่นแหละครับผมตามมาตื้ออีกวันนี้ลมไม่ค่อยมีแต่ปลาจิบเยอะอยู่นะครับผม โลกว่าได้มั้ง ตามดูต่อครับผมเก็บปลาก่อนนะ ยังมีตัวขึ้นจิบนะครับผม สักครู่นะ เมื่อกี้ยังมีตัวขึ้นจิบอยู่นะ ตื้อก่อนครับผมอีกสักสี่ห้าไม้ ว่าจะกัดครับผมว่าจะกลับ พอดีเลยเห็นขึ้นจิบ กัดใบพัดอีกแล้วครับผมนะนะ ตัวนี้วัดลอยขึ้นมาเลยครับผมมาหลุดอยู่ตรงฝั่งเลย กำลังจะปิดกล้องเออปิดกล้องแล้วครับผมกำลังจะหันหลังเดินกลับเลย จิบขึ้นตรงหน้าครับผม อือหือเหมือนเดิมครับผมกัดใบพัดนะฮะ เล้าๆเลยครับผมหมายนี้ ใบพัดโอ้โห ของค่ายไหนไม่รู้นะครับผมเนี่ย น่าจะเป็นสแลชเบด มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผมได้สองแต้มนะครับมาดูไซส์กันครับผม สูสีครับผมกับ เราจะเล็กกว่า ตัวแรกนิดนึงครับผมอ่าไซส์ฮะสองแต้มครับผม โอ้โหว่าจะกลับแล้วครับพอดีเห็นขึ้นจิบครับผมจิบเบาๆนะฮะสองแต้มครับผม มีผลงานสองแต้มครับวันนี้หมายเดิมฮะ หมายคันหักเหมือนเดิมครับผมสองแต้มไซส์สวยๆนะฮะตัวนี้น่าจะอยู่ โลนิดๆครับผมตัวนี้ อุ้ย นะฮะ โอเคครับนะนะ ว่าจะกลับแล้วนะครับผม พอดีเห็นมันขึ้นจิบอยู่ตรงหน้าเลยวัดไปอีกทีหนึ่งตามมากัดเลยครับผม กัดปุ๊บกัดอยู่ริมตลิ่งนะฮะ นะตัวนี้ไซส์นี้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไซส์น่าจะโลนิดๆครับผมตัวนี้ก็ เล็กกว่านิดนึงนะตามมากัดอยู่ริมตลิ่งเหมือนเดิมครับผม วัดลอยขึ้นมาเลย <laughs> คันกับคันที่ใช้นะครับผม สิบสองยี่ห้าของ Bison โอ้โหแข็งโป๊กเลยครับผม วัดจังๆได้เลยครับผม นี่ฮะ accessory มากับคัน Bison นะครับผมกระทิงดำ สิบสองยี่ห้า เดิมคูบ้า เอ็กซ์ ห้าร้อยครับผมกับไม้บอไซโอเคครับผม มือแล้วครับนะนะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ หมายเดิมบ่อทรายโอเคครับนะนะสองแต้มครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะฮะโอเคครับผม สวัสดีครับ